สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันกับวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องประโยคที่ใช้ในการสื่อสารนั่นเองค่ะ สำหรับประโยคที่ใช้เพื่อการสื่อสารเนี่ยก็เป็นประโยคที่สื่อให้ทราบถึงความรู้สึกนึกคิด ความประสงค์หรือเจตนาต่างๆ ที่ผู้ส่งสารเนี่ยต้องการบอกไปยังผู้รับสาร ซึ่งประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีหลายชนิดนะคะ แต่ในที่นี้จะนำให้มาให้นักเรียนเนี่ยศึกษา 6 ชนิดเนาะ ในสไลด์จะเป็น 5 ชนิด แต่วันนี้ครูจะแถมให้อีก 1 ชนิดนะคะ เป็น 6 ชนิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารเนี่ยเราก็เรียนมาตั้งแต่ชั้นที่เราอยู่ชั้นป.3 ป.4 ป.5 เนี่ยครูเอ๋ยก็สอนนะคะ แล้วก็มาชั้นป.6 เนาะเราก็จะมาทบทวนกันนะคะ แล้วก็เพิ่มชนิดของมันขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครูเอ๋ยเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องร้องอ๋อแน่นอน เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราเคยเรียนมาแล้วนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนก่อนเนาะวันนี้เราก็จะมีประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคขอร้อง ประโยคคำสั่ง แล้วก็ครูเอ๋ยจะแถมมาให้อีกหนึ่งประโยคก็คือประโยคที่แสดงความต้องการนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละประโยคเป็นยังไง เป็นไงคะ ได้ยินชื่อของแต่ละประโยคแล้วเป็นยังไง คุ้นชินกันบ้างไหมหลายๆคนอาจจะคุ้นชินบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ชนิดแรกนะคะ ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าก็คือประโยคที่บอกให้ทราบว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ตัวอย่างเช่น วันนี้ฝนตกหนัก สุนัขชอบเล่นน้ำ ฉันไปตลาดก็บอกว่าวันนี้ฝนตกนะ สุนัขเนี่ยชอบตัวนี้ชอบเล่นน้ำนะ แล้วก็ฉันไปตลาดนะ เห็นไหมคะ เป็นการบอกเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะ ต่อไปค่ะ ชนิดที่2เราเรียกว่าประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธเนี่ยเป็นประโยคที่คัดค้านหรือไม่ยอมรับ บอกให้ทราบว่าประธานไม่ได้เป็นผู้กระทำ มักมีคำว่าไม่ ไม่ได้ มิได้ อยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่น ฉันไม่ได้เกลียดเขา ฝนไม่ตก เขามิได้คุยกัน ฉันไม่ได้เป็นคนทิ้งขยะนะ เป็นการปฏิเสธเนาะ ดูว่าไม่ใช่ ไม่ได้ทำแบบนี้ค่ะ จะเป็นการปฏิเสธออกมาเนาะ หรือ หนูไม่ได้แกล้งเพื่อนแบบนี้ก็ใช่นะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคชนิดที่3เราเรียกมันว่าประโยคคำถาม ประโยคคำถามเป็นประโยคที่แสดงความสงสัยและความต้องการนะคะ มักมีคำว่า กี่ ใคร หรือที่ไหน อะไร ทำไม อย่างไร นะคะ และลงท้ายด้วยประโยคด้วยครับ หรือค่ะ เพื่อแสดงความเป็นสุภาพนั่นเองเนาะ เป็นประโยคที่ต้องการคำตอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณทำอะไรคะ ใครจะไปเที่ยวบ้างครับ รับขนมกี่ชิ้นดีคะ คุณมาหาใครหรือคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเป็นประโยคคำถามก็คือจะต้องการคำตอบ แต่ถ้ามีคำพวกนี้แต่ไม่ต้องการคำตอบเช่น มีคำว่าใดเนาะ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง แบบนี้ต้องการคำตอบไหมคะ แบบนี้ไม่ต้องการคำตอบ แสดงว่าแบบนี้ไม่ได้เป็นประโยคคำถาม หรือเด็กๆอาจจะเคยได้ยินประโยคนี้ ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย เห็นไหมมีคำว่าใครๆใช่ไหมคะ แต่ใครๆเนี่ยมันไม่ได้ต้องการคำตอบนะ แสดงว่าประโยคที่ว่าใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่เป็นประโยคคำถามนั่นเอง ถ้าเป็นประโยคคำถามจะต้อง มีการตอบหรือต้องการคำตอบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคชนิดที่4เราเรียกว่าประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องเป็นประโยคที่มีใจความเพื่อขอความช่วยเหลือ ขอให้ใครทำช่วย หรือขอให้ไม่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะ มักมีคำว่ากรุณา โปรด ช่วยอยู่หน้าประโยคเนาะ แล้วก็มีคำว่าด้วยหน่อยนะ อยู่ท้ายประโยค ยกตัวอย่างเช่น เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้ กันหน่อยกันเถอะนะ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด กรุณาเอื้อเฟื้อต่อเด็กสตรี คนมีครรภ์ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นประโยคขอร้องเนาะ ก็คือประโยคที่ขอความช่วยเหลือหรือขอให้ทำนั่นเองนะคะ ต่อไป ประโยคชนิดที่5เราเรียกว่าประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งเนี่ยเป็นประโยคที่สั่งให้ทำหรือห้ามให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจจะละประธานก็คือไม่มีประธานอยู่ในประโยค แล้วใช้คำกริยาหรือคำว่าอย่าห้ามจงขึ้นต้นนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น อย่าเล่นโทรศัพท์ขณะฟ้าร้อง ห้ามตกปลาในบริเวณนี้ จงทำในสิ่งที่ถูกต้อง ห้ามกินขนมในห้องเรียน ห้ามคุยกันขณะครูสอน แบบนี้ค่ะ เป็นประโยคคำสั่งนั่นเองเนาะ ซึ่งเราจะรู้ว่าประโยคนั้นเนี่ยเป็นประโยคชนิดใด เราก็ต้องดูบริบทรอบข้างด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคชนิดที่6ที่ครูเอ๋ยแถมให้คือประโยคแสดงความต้องการ ประโยคแสดงความต้องการคือประโยคที่บอกถึงความต้องการนะคะ ของผู้พูดเนาะ มักจะขึ้นต้นด้วยคำ มักจะมีคำว่าอยากต้องการ ปรารถนา ประสงค์นะคะ อยู่ในประโยค เช่น โตขึ้นหนูอยากเป็นหมอ อยากให้เปิดเทอมเร็วๆจัง ฉันอยากกินขนม คุณพ่อต้องการให้ฉันเป็นคนดีแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นประโยคที่แสดงความต้องการนั่นเอง ซึ่งเมื่อถ้ามีรูปประโยคมาเด็กๆก็จะสามารถแยกได้นั่นเองนะคะ หรือประโยคแสดงความต้องการ เช่น อยากให้น้องโตไวๆจังเลย ผมอยากได้ชุดแบบนี้ครับ เห็นไหมคะ เป็นการแสดงความต้องการของผู้พูดนั่นเอง หรือผู้ที่เรากล่าวถึงนั่นเองนะคะต่อไปวันนี้ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ หน้าที่ 44 ถึง 45 เนาะ จริงๆ 45 มันมีอยู่ไปอยู่แค่ข้อเดียวนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำข้อ 3 ใหญ่ เปิดหน้า 44 นะ แต่งประโยคตามกำหนดนะคะ ชนิดละ 2 ประโยคนั่นเองเนาะ ก็มีประโยคบอกเล่านักเรียนก็แต่งมา 2 ประโยค ประโยคปฏิเสธก็แต่งมา 2 ประโยค ประโยคคำถามก็แต่งมา 2 ประโยค ประโยคขอร้องก็แต่งมา 2 ประโยค ประโยคแสดงความต้องการก็แต่งมา 2 ประโยคนะคะ แล้วก็เปิดไปอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าที่ 45 นะคะ มีข้อที่ 6 อยู่ก็คือประโยคคำสั่งก็แต่งมา 2 ประโยคนั่นเองนะคะ 6 ข้อเก็บ 5 คะแนนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ